เรื่องยอดขายก็ก็น่าผมน่าจะสม่ำเสมอมาตั้งแต่เข้าไปแรกๆเลยครับ น่าจะสม่ำเสมอตอนเดือนก่อน น่าจะมกราครับน่าจะได้มากที่สุดแล้วตั้งแต่ที่ผมทำมาน่าจะห้าแสนห้าร้อย
ไม่ไม่พอไม่แผ่วเลยใช่ไหมคะ
ครับก็
คือถ้าจะแผ่วคือสี่แสนห้าแต่นั้นมันก็คือเสถียรมาตลอด
ใช่ครับสี่แสน
ห้าแสนแล้วก็ห้าแสนขึ้นบ้างห้าแสน
ห้าแสนห้าแสนสี่ห้าแสนครั้งแรกนะครับเดือนมกรา
คือไปนี่ห้าแสนเลยใช่ไหมไม่ใช่ไปนี่คือสองแสนสามแสนก่อน คือไปนี่ห้าแสนเลย
มากก็ก็สี่แสนเลยครับเดือนแรกก็สี่แสนเลยครับ
โอ้อาจารย์ก็ในใจยังคิดนึกว่าค่อยๆไต่นะ
สี่ ไม่ครับสี่สี่แสนเลยครับ
แบบ เปรี้ยงเลยใช่ไหม
ครับเดือนแรกก็สี่แสนเลยครับ
เป็นที่อิจฉาริษยาพอสมควรไหม
ก็ ใช่ครับแน่นอนเลยครับ
เออเล่าให้เพื่อนๆฟังเป็นยังไงบ้าง
ก็เดือนแรกผมเข้าไปก็มันเป็นงานสี่แสนเลยก็ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่คนเขาจะใช่ครับ
คือธรรมดาของผมแต่ว่ามันผิดปกติของที่ทำงานไง
ใช่ครับเพราะว่า
อืม
มันไม่มีเขาอาจจะไม่มีตัวกระตุ้นนะครับ เขาก็ขายเฉยๆพอมีคน ที่เข้าใหม่เข้ามาแล้วมาเป็นอย่างนี้เขาก็มีเรื่องธรรมดาที่เขาต้องมี ของความเป็นมนุษย์นะครับก็ต้องมีเรื่องความอิจฉาเป็นเรื่องปกติ
อืม รับมือบ่อย วันนี้ใส่ปีกหงให้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ลึก แล้วก็ใส่หลายจุด อาจารย์ไม่ต่อเส้นให้เลยนะ เพราะว่าหนึ่งเส้นลายมือเสถียรหมดละ เหลือแต่อัพชุด แต่ว่าก็คือใส่ปีกให้หนึ่ง มันจะเบาขึ้นนะคะ